สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ อัปเดตหน้างานเช้านี้ของทีมช่างเนาะค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้เปลี่ยนที่ทำงาน มื้อนี้มาโฮมนำกันเบิดเลยค่ะ ทีมช่าง ว่ามาลุย ลุยตรงนี้งานตรงนี้ก่อนนะคะ เชื่อมมุงหลังคาค่ะ มื้อนี้ มุงหลังคาเสร็จตอนบ่ายแล้วค่อยกลับไปเทพื้นเนาะค่ะ อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็มีช่างเทิด ช่างศักดิ์ น้องเจ น้องคิงเนาะค่ะ คุณพ่อทรายค่ะ นี่ค่ะ ดูการทำงานของทีมช่างเนาะค่ะ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็เริ่มเชื่อมเนาะค่ะ เริ่มสโยเพิ่นว่าเนาะค่ะ แล้วก็จะใส่ข้าวเนาะค่ะ ติดข้าว ติดข้าวแล้วก็ติดแผ่นฝาเชื้อราเนาะค่ะ ติดแผ่นฝาเชื้อราแล้วก็มุงเนาะค่ะ มื้อนี้ว่าจะให้เสร็จเที่ยงเนาะค่ะ ดูว่าจะเสร็จเที่ยงไหมเนาะค่ะ ทีมช่างว่าต้องเสร็จ เอาให้แล้วเที่ยงเพิ่นว่าค่ะ วันนี้ก็บรรยากาศก็โอ้ยหอนแต่เช้าขนาดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็หอนแต่เช้าขนาดเลย